ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะเห็นข่าว อ่าจะเอาพอตเตอร์มาใช่ไหมอันเนี้ยที่เราที่เราอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหัวข้อหลักของเราอ่ามีทั้งเซอร์จิมจะ
อ่าแกรมพอตเตอร์ เต็งหนึ่ง อ่า
เดี๋ยวพอเข้ามาปุ๊บนี่เทนฮากจะอยู่ไม่ได้แน่ๆ
ครับ
อ่ามีทั้งเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปเอาใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่พอตเตอร์ดูก่อนไหม
หมายถึงหมายถึงกุนซือเหรอฮะ
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่
เออนี่โลเปเตกีไงครับ
อ่าใช่
โลเปเตกีของอดีตวูฟ
สามแล้วนะ
ครับ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งด้วย
โลเปเตกีผมว่า ตัดไปได้เลยสำหรับผมนะ
เนี่ยดูดิ
อย่างแกรมพอตเตอร์นี่ผมเล่าให้ฟังดีกว่าคือกระแสมันมาแฟนบอลอาจจะมอง contrast หลายคนอาจจะไม่เอาใช่ไหมครับคือพอได้ยินชื่อปุ๊บเนี่ย
อืม
บางทีใจเราไม่เปิดรับไปแล้ว
เพราะว่าไปจำกับเชลซีไง
อ่ะเขาล้มเหลวกับเชลซีคุณเอากุนซือที่เชลซีไล่ออกมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ อืม
ใช่ไหมเพราะจริงๆก็โชเซ่มูรินโญ่ช่วงนั้นก็โดนไล่ออกเหมือนกันนะครับเอามาแมนยู
คือไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไม่ได้มองย้อนไปถึงตอนไบรตัน
ครับ แต่อย่าให้แยกแบบนี้ว่าเราอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ยืนยันว่าข่าวนี้เป็นจริงนะครับ
เหรอ
เออเป็นเป็นจริงฮะ คือจะพูดยังไงดีอะมันอาจจะไปไม่ถึง แต่งตั้งนะแต่ว่าข่าวนี้ไม่ลือ
อ่า อ๋อคือมีการ
ไม่ใช่แบบ
ถ้าใช้คำว่ามีการพูดคุยมีการพูดคุย
ไม่ได้ rumor เลย ไม่รู้ว่าขนาดนั้นหรือเปล่าเอาเงี้ยรายงานเนี้ยไม่เท็จ
อ่า
ไม่เท็จแน่นอนแล้วท้องถิ่นคุยกันเยอะ
อืม
คุยในระดับที่สองวันเนี่ย จับใจความได้แล้วครับว่า
เพราะเพราะ วันก่อนนะ Manchester Evening News ก็มีชื่อพอตเตอร์
โอ้โหไปดูได้เลยตอนนี้คอลัมน์น่าจะมีระดับสี่ สี่ ห้าอันแล้ว
ล่ะ
ว่า สืบสานกันยังไงคือมันต้องมีแผนสำรอง
เพราะว่าเอาจริงๆนะถ้าถามพี่นะ
ครับ
พี่อ่านแล้วผ่าน
อืม
คือมันมันยังเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้ไงเออ
ใช่ แต่แค่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังตอนนี้ว่าพอออกชื่อแกรมพอตเตอร์ไปเมื่อสองวันที่แล้วหลายคนแทบจะทิ้งหน้าเพจนั้นไปเลยแทบอ่านหนังสือพิมพ์ก็แทบจะเอ้ยมัน
อืม เออมันก็เนี่ย
ไร้สาระ
ใช่มันคือ
rubbish
คือมันอาจจะเป็นไปได้
เออ
ในในตามหลักของแบบแนวทางของฟุตบอลแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้
อ่าแต่มาย้ำให้คุณผู้ชมฟังว่าเรื่องนี้เขาคุยกันจริงๆ
อ่าประมาณนี้ อืม
เหตุผลเพราะว่าทางฝั่งของบอร์ดบริหารมองเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยยังไม่มีการฟันธง
อ่าอ่า
ว่านอกเหนือจากการเปลี่ยน football director
ครับ
แล้วก็ ซี อี โอ แล้วเนี่ย head coach จะยังไงต่อ
อืม
นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะเข้ารายการเนี่ยผมเข้าไปประมาณเที่ยงเศษๆนะครับ มีการเปิดเผยว่าเอริค เทนฮากได้คุยกับตัวแทนของเซอร์จิมแล้วนะ
อ่า
เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วเขามีความมั่นใจว่าหลังจากย้ำว่าฮะว่าเป็นตัวแทนนะครับยังไม่ได้เจอกับจิมแรดคลิฟเองนะครับเขามั่นใจว่ายังไม่มีการปลดแน่นอน
อ่าอ่า ครับ อืมเพราะว่าข่าวก่อน
ยังคงให้เวลา
ข่าวก่อนหน้านี้บอร์ดบริหารก็หนุนหลังอยู่
อ่า
ก็คือก็คือเอาเป็นว่าเสพข่าวเสพข่าวนะครับมีข่าวให้ให้เสพตลอดแล้วก็โดยเฉพาะพวกบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเนี่ยเขาจะออกอัตราต่อรองมาแบบรายสัปดาห์
อืม ครับ อืม
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นการดึงดูดลูกค้าของเขาด้วย
ครับ
มันเป็นการสร้าง engagement ให้กับข่าว
อืม
ในแบบการรายงานข่าวของเขาด้วย
ครับ
นอกจากพอตเตอร์ก็ยังมีชื่อของโลเปเตกีใช่ไหม
โรเบเตกีเนี่ยผมมั่นใจว่าตัดไปเลยเลยนะเพราะ
เต็งสองซีดาน
เพราะว่าโอ้ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาที่แบบว่า มันเป็นไปได้เลยแล้วก็จับต้องได้ไม่ลือนะ
เออ อ่า
หนึ่งพอตเตอร์สองคาริก
อ่า เออ
อ่าสองไมเคิลคาริกคาริกนี่คือเขาเชียร์กันอยู่แล้ว
คาลิก คาลิกน่าสนใจ
เขาเชียร์มานานแล้วพี่เชียร์มาก่อนแกรมพอตเตอร์ด้วยซ้ำ
คาลิกน่าสนใจ อ่าอ่าอ่า
พูดถึงก่อนฮันซี่ฟลิกด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่า มันก็มีคนที่พูดว่า แล้วจะมาแล้วบอร์ดบริหารจะหนุนหลังขนาดไหนจะรอได้หรือเปล่าเพราะโซชาก็ไม่รอดถูกป่ะ
เออ ใช่
แล้วเอาจริงๆตอนที่คาริกผลงานไม่ดีกับโบโดนะฮะล่าสุดเนี่ย
จริงอ่ะ
เออดีช่วงหนึ่งแล้วก็เงียบไปแล้ว
มันน่า
ลูนี่ไม่ต้องไปพูดถึงนะ
พอพอน่าสงสารแฟนแมนยูเหมือนกันนะช่วงนี้ข่าวอะไรมาก็มีแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะน่าหดหู่
ทำไมอ่ะ ธรรมดาช่วงหนึ่งลิเวอร์พูลก็จะไปดึง
น่าสงสาร
พวก เอ่ออดีตตำนานเขาไอ้นี่เคนนี่เราคริสเชนกลับมาแล้วรอบนึงเลย
เออนะครับมันเป็นช่วงลูป
นะ เอาง่ายๆวันนี้เราไม่ได้ใส่เสื้อแมนยูเราพูดนี้
มันเป็นช่วงลูป
อ่ะแฟนปีศาจแดงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันว่า
เออ
เขาบอกว่าอยากให้มาวันจันทร์เลยเนี่ย เอส เอ็ม เอส มาส่งมาบอกเนี่ย
เออแล้วแล้วก็มีข่าวถึงขนาดที่ว่าไหนไหนก็พูดถึงกุนซือแล้วมีข่าวถึงขนาดที่ว่าถ้าพอตเตอร์มาเนี่ยจะดึงเด็กเก่ามาด้วยนะ
เฮ้ยไม่แน่หรอก โอ้เหรอ เก็บไว้
เด็กเก่าพอตเตอร์มีใครอะ
ใครวะ คอนเนอร์กาลาเกอร์อ่ะ
เอ้ยมีใครอะ
ไอ้นี่ไงคูคูเรย่าไง
คูคูเรย่าเออคูคูเรย่าคูคูเรย่าก็เคยมีข่าวนะ
เก็บไว้เก็บไว้ อ๋ออ่ะ
คูคูเรย่าเคยมีข่าวเหมือนกันเออ
ก็เกือบจะเซ็นสุดท้ายไม่ได้เซ็น แฟนแมนยูน่าจะบอกเอาเลเกลอนดีกว่าไหม
อ่ะ ก็
โอ้นะทำใจยากเนอะ
ครับ
ถ้าหาก คนที่ไล่ออกไปเป็นโอเลกุน่าโซชาแล้วมาเจอแกรมพอตเตอร์ชูนิ้วอย่างเงี้ย คือท่าแก เยี่ยม
หนักเลย
good good tactic
แต่ว่าก็
ชูนิ้วบ่อยมากเลย
นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ทำใจไปก่อนแล้วก็เสพข่าวพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีข่าวแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับแต่ว่าอย่าลืมคอนเซปต์ของเราครับคุณผู้ชม
ครับ อืม ครับ
ต่อให้ทีมจะผลงานไม่ดียังไงครับปากเราต้องดีไว้ก่อนครับ เพื่อความสนุกสนานของชีวิตครับ
เฮ้
แล้วก็อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปย่อท้อต่อคำดูถูกนะครับต่อคำบัฟทั้งหลายจากแฟนทีมอื่น
ย
จัดไป สวนไปให้เต็มที่ครับ
คุณผู้ชมเข้าใจผมแล้วใช่ไหมครับบางทีเนี่ยคนเขาบอกว่าเออเดี๋ยวนี้ทำทำวงการวงการกีฬาเนี่ยมีความสุขนะได้ทำสิ่งที่รักไม่จริงครับผมอดทนมาตั้งแต่เมื่อคืนตอนสี่ทุ่มยันตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้วนะฮะผมต้องมานั่งทนอะไรกับคู่หูผมก็ไม่รู้
อ่า